ถึงแล้วกวาดเร็วถึงแล้ว
อันนี้ก็คือน้องเกดนะครับนะ รองเท้าไม่ใส่ นางฟ้าตัวน้อยนะครับนะ อันนี้ก็แม่มากับแม่นะครับมาได้3วัน กวาดเลยลูก กวาด นี่ก็คือน้องเกดนะครับนะ อันนี้น้องเกดก็มาวันที่3นะครับนะ3 วัน 4 วันแล้ว มาจากอำเภอ บางสะพานใหญ่นะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ มาพร้อมแม่ครอบครัวนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับนะอันนี้ก็ถึงบ้านเสาเล้าเลยนะครับเนาะ ครับ น้องเกดก็ ตั้งแต่เดิน กับหลวงตาวันแรกนะครับไม่เคยใส่รองเท้าเลยนะครับเนาะตั้งแต่วันแรกตั้งแต่อยู่วัด หน้าค่ายนะครับ จังหวัดชุมพรนะครับเนาะ
จ้าน้องเกดค่ะ น้องเกดสวัสดีครับ สาธุค่ะพ่อ
ครับ
ยายจ๋านุ่น
อ๋อมีนั่งเก้าอี้ก็ได้เด้อเอาเก้าอี้
นั่งเก้าอี้ไหมคะคุณยายหรือว่านั่งเก้าอี้แม่นั่งเก้าอี้ไหม
ครับสาธุ
น้องเกดสวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะคุณยายกันแล้วสวัสดีค่ะอนุโมทนาสาธุ นั่งเก้าอี้ก็ได้เด้อถ้านั่งกะ
น้ำไม่ดี จ้าเดี๋ยว เนี่ยใช่ถึงวัดเปล่า
ครับ ยังอีกลูก อีกวัดหนึ่งว่า คนละวัดใช่ไหม ข้างหน้า อนุโมทนาสาธุ นี่น้องเกดนะครับน้องเกดนะ
ไม่ใช่ ไปอีกนิดนึง
อันนี้ก็ถึงบ้านสาวเรานะครับ บ้านสาวเราก็มี2วัด นี่เลย ไปแล้วครับวิ่งไปข้างหน้าแล้วกลัวหลวงปู่จะมาทันแล้ว นี่ก็ถือบ้านสาวลาวเลยเด้อครับเด้อ
กอดหน่อย
ฮะ
กอดหน่อย
ก่อนหน่อยอ่ะขี่หลังไหมโอ้มีแรงแล้วโอเคโอเคโอเคได้ก่อนแล้วได้ก่อนแล้วโอ้ไปทีนี้ไป โอ้ได้ กอดเอาแรงแล้ว ได้แรงแล้ว สู้ๆ กอดเอากำลังใจกับปู่ถิน ครับผม ครับอนุโมทนาสาธุนำเด้อคุณแม่นะ
เก่งขนาดนั้นนะ
จ้าสาวน้อยคือบ่มาละมาลงมาให้หลวงปู่เพิ่น โอ้มีงานบวชด้วย อนุโมทนาสาธุนำเด้อ ครับผม มีงานบวชนำอ๋อมีงานบวช มีงานบวชรถนะลูกรถนะลูก มีงานบวชด้วย ยกมือขึ้นเด้อยกขึ้นเด้ออนุโมทนาสาธุน้ำครับทุกท่านก็ มานั่งเลยครับแม่นั่งเลยอนุโมทนาสาธุพาเพิ่นบ่เหยียบนะครับเด้ออนุโมทนาสาธุ นั่นอันนี้ก็ถึงบ้านสาวเราแล้วเด้อ ครับสวัสดีครับ <laughs> นี่ไปย่างน้ำเดียววะ
บ่ได้ย่างแล้วเด้
ครับครับอนุโมทนาสาธุครับได้บุญน้ำเดียวครับผมอนุโมทนาสาธุครับครับผม บ้านอันนี้ก็บ้านสาวเรานะครับนะคนเยอะมากนะครับก็อนุโมทนาสาธุน้ำเด้อยายเด้อ
วิดีโอไว้ขนาดลูก
<laughs> เปิดเป็นวิดีโอเอา
จ้า
<laughs> มีหลายสาวเราเนาะสาวเราน้อยสาวเราใหญ่สาวเราทุ่งด้วย <laughs> น้องเกดขำเลย ใกล้แล้วน้องเกดใกล้แล้วอันนี้ถึงโรงเรียนแล้ว สาวเราทุ่งเหรอ มาเป็นน้องเกด
เมื่อกี้ฟักเหมือนน้องเลย
ฮะ
ฟักเหมือนน้องเลย
อ๋อเหมือนกันเลยไหมลูก
แต่เป็น ใช่เหมือนกัน แต่เป็นพันธุ์เดียวกัน
อ๋อ อ๋อ
แล้วหน้าเดียวกันตัวเดียวกันด้วย
พันธุ์เดียวกันไหมลูก โอ้ ไม่ใช่เขาไปเอามาจากบ้านเหรอลูก
ใช่
ฮะ
เขาเอามาให้เลี้ยงค่ะ
อ๋อ แล้วใครดูแลให้ลูก
อืมยายค่ะ
ยาย
อย่างนี้เราแข็งแรงเดินตลอด
<laughs>
ก็เราค่อยเราเดินตลอด
หนูชอบขี้กลัวกลัวหมาใหญ่
เอออย่าอยู่ใกล้หนูก็อย่าอยู่ใกล้อันนี้ก็คือน้องเกดนะครับมาจากอำเภอบางสะพานใหญ่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์หนูมาได้กี่วันแล้วลูก
ไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่รู้เหมือนกันน้องเกดอายุกี่ขวบลูก
5 ขวบ6 ขวบกว่า
อ๋อ6 ขวบกว่าแล้ว
ใช่
อยู่อนุ
ปกติหนู5 ขวบกว่า
อ๋ออยู่อนุบาลไหนลูก
จะ6 ขวบแล้ว
อยู่อนุบาลไหนลูก
ขึ้นป.1แล้วจ้ะ
อ๋อขึ้นป.1แล้วเนาะ
ใช่
จ้า <laughs> รู้จักน้องเกดด้วยสวัสดีค่ะก่อนเร็วลูกสวัสดีค่ะเพื่อนก่อนเร็วสวัสดีค่ะ เออ <laughs> รู้จัก อืม เออ มีคนรู้จักกันหมดเลยเออ
น้องเกดเหรอ น้องเกียรติป่ะ
<laughs>
บอมเลยแล้วอ่ะ
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
อุ้มตัวเอง อุ้มตัวเอง
มาเลยมาให้ป้อ มีเบียร์ตลอด
หนูก็ไม่ไหวแล้ว
ทีหลังเขาไหม
ไม่
หรือจะให้ปู่ถินขี่คอ หรือน้องเกด
ใครขี่คอหนูไม่ได้หนูเหนื่อย
อ๋อ หรือน้องเกดจะขี่หลังปู่ถิน
ไม่
ไม่อ๋อเก่งจังเลย สวัสดีก่อนนะลูกนะสวัสดียายก่อนเด้อ <laughs> ครับยางมาแต่ออกหมดเลย อันนี้มาแต่อำเภอบางสะพานใหญ่จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์น้องเกดสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนลูก เออ อ่า อ่า สวัสดีค่ะยายก่อนลูกสวัสดีค่ะ น้องเกดบอกว่าถึงแล้ววัดพระธาตุจำปานะ
อ้าวของอ่ะ
เออมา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 แล้ว มา
นั่นนายลุงขาว
เออมาแล้วหลวงปู่มาแล้ว ครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกท่านครับสวัสดีครับ